มีฝรั่งคนหนึ่งครับเขาอยากจะกินเบียร์ไทย แต่ทีนี้ พอเข้าไปในเซเว่นไม่สามารถจะซื้อได้ เพราะว่าต้องรอถึง5โมงเย็น ฝรั่งก็งงกันเป็นแถวเลยครับ เขาบอกว่านี่มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากเลยในเมืองไทย เพราะว่าเขาเข้าเซเว่นนะคืออยากจะกินเบียร์ ตอนอยู่ในประเทศเขาอยากจะกินตอนไหนก็ได้ใช่ไหมทีนี้พอเข้ามาประเทศไทยบรรยากาศมาได้ครับ อากาศก็ร้อนๆอยากจะซื้อมาจิบสักหน่อย พนักงานบอกว่าซื้อไม่ได้นะ บางเซเว่นนี่คือล็อกตู้ไว้เลยอะ ล็อกตู้ไม่พอยังมีการเอาลังกระดาษนะมาแปะบังไว้ไม่ให้เห็นด้วยว่าด้านในมันคืออะไร ลูกค้าก็รู้ๆอยู่แล้วแหละว่ามันคือเบียร์แต่ก็ทั้งล็อกตู้แล้วก็บังเอาไว้ อาจจะประมาณว่า ไม่อยากจะให้ลูกค้าเกิดความอยากกินประมาณนั้นมั้ง แต่ทีนี้ฝรั่งเขาไม่เข้าใจ แบบว่าอะไรกันเนี่ยประเทศไทยนะเขาก็เข้าเซเว่นเพื่อซื้อ แต่ทีนี้พนักงานบอกว่ายังขายไม่ได้ คือเขาหยิบมาวางบนโต๊ะแล้วละมั้ง ทีนี้มันยังไม่ถึงเวลา5โมงเย็นนะตามกฎระเบียบของประเทศไทยที่เขากำหนดไว้ ฝรั่งคนนี้เขาก็ยืนงงอยู่พักหนึ่งว่า มันเป็นวันพิเศษอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า เขาก็เลยออกจากร้านครับ แล้วก็กลับมาใหม่อีกทีตอน5โมงเย็นเป๊ะตามกฎของไทยเลย คือตรงเวลามากอยากกินจัด ทีนี้ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตสมหวัง เขาก็ยิ้มกว้างนะหยิบเบียร์มากินจ่ายเงินสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็กินอย่างมีความสุขนั่นแหละท่ามกลางแสงแดดอ่อนยามเย็นที่เมืองไทย เขาบอกว่าประหลาดใจมากเลย เพราะว่าที่ประเทศของเขามันไม่มีข้อจำกัดอะไรแบบนี้เลยนะ แต่เขาก็รู้สึกชื่นชมนะครับในระบบการจัดการของคนไทยนั่นแหละ นี่ถ้าเป็นแบบที่ร้านของชำนะ สามารถซื้อตอนไหนก็ได้เลยมั้งนี่ใช่ไหมแถวบ้านเราอย่างเงี้ย แต่ว่าฝรั่งเขาแถวนั้นคงไม่มีร้านของชำหรอกถ้ามีเซเว่นมาเปิดแบบเนี้ย สู้ไม่ไหวสู้เซเว่นไม่ไหวต้องปิดตัวไป มีหลากหลายความเห็นเลยครับเขาก็บอกว่า เมืองไทยยังมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกเยอะรอติดตามนะ คนต่อมาบอกฝรั่งดูจริงใจกับการดื่มมากน่ารักไปอีกแบบ คนต่อมาบอกว่าแม้แต่คนไทยหลายๆคนเนี่ยก็ยังเคยงงกับกฎแบบนี้เลย อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมก็เคยงงเหมือนกันตอนแรกๆนะอ้าวทำไมถึงห้ามขาย เพราะอะไรเราทำอะไรผิดปกติผิดกฎหมายหรือเปล่าตอนนั้น ไม่ใช่แค่ในเซเว่นนะเพื่อนๆ แม้แต่ในแมคโครบิ๊กซีอะไรเนี่ยเขาก็มีกฎแบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเลิกไปหรือยังนะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยเปิดร้านของชำไง แล้วทีนี้ก็ จะไปซื้อพวกเบียร์นั่นแหละครับ มาใส่ตู้ พอไปซื้อเขาบอกว่ายังเอาออกไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาขาย มีงี้ด้วย ก็เลยต้องยืนรออยู่อย่างนั้นนะยืนรอจนกว่าจะถึงเวลาที่เขาให้ขายได้ โอ้โหรู้แบบนี้ก็คือไปให้มันถูกเวลาดีกว่า เพราะงั้นสำหรับคนที่แบบว่าอยากกินทุกเวลานะก็ต้องซื้อมาตุนไว้ก่อนหรือไม่ก็ร้านของชำแถวๆบ้านเนี่ยแหละที่พึ่งสุดท้าย แม้ว่าอาจจะแพงกว่านิดนึงแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะเย็นกว่าในเซเว่นอีกนะเบียร์แถวแถวร้านชำแถวแถวข้างบ้านแบบเนี้ย คนต่อมาบอกว่า เข้าใจเลยว่าทำไมฝรั่งถึงงงแต่พอรู้แล้วต้องชอบแน่ๆคนไทยเขาห้ามเมาแต่เช้านี่มันเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักดีนะ คนต่อมาบอกว่าเซเว่นไทยไม่เหมือนเซเว่นที่ไหนในโลกจริงๆและนี่ก็คือประสบการณ์ความแปลกใหม่ของชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ